มาลุยกันเลย สตาร์ท ฮึบ ตรงนี้ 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 เราจะไปตามล่า powder กัน มาไว้ตรงกลางๆหน่อยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเชนไม่มีที่เล่นเลยอ่ะ มันลึกไปเชนนั้นอันนี้ไม่ได้ แต่ jungle เขาอาจจะอันนี้ก็ได้นะ นี่ไง ว่าแล้ว ว้าย อุ้ยแฟด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Nice shot caitlyn สามารถ double tap ได้นะ แต่ว่า ต้องให้ศัตรูมาเหยียบ มันต้องเหยียบก่อน tap แรก คือเวลาที่แบบว่า เออโดน support เราจับโดน ซี ซี อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบ tap ต่อได้เลย
หน้าปกถูกใจเอาไปเลยหนึ่งโดเนท
อ่ะเอาไปเลยหนึ่ง donate ขอบคุณนะคะ ถ้าอยากจะ headshot บ่อยๆ เราก็ยืนยิงในพุ่มค่ะ ยืนยิงในพุ่มเอา มันจะได้ headshot ไวถ้าอยู่ในพุ่มอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง basic ที่ main caitlyn รู้ main caitlyn รู้ดีไปสู้ในพุ่มหญ้ามันจะโหดกว่า บัง ไปไป สวย จะดีเหรอ หุยแฟดอ้ายนิดเดียว โดนอ่ะ บังไว้บังไว้ สวยสวยสวย เข้าได้ โดดไปแล้วมั้ง เอาตัวที่มองเห็นใกล้ๆอ่ะ เวน เอ้า เอ้ย โอเค ไม่มี headshot แล้วก็มี ulti ไง ไป เพื่อนมาบังไม่ทัน ปืนนี้มันแหลมจริงๆนะ ปืนเนี้ยให้ความรู้สึกว่ามันแหลมแหลมอะ เอาโทษ ปืน caitlyn เนอร์พับเก็บได้ ทารอนมา ทารอนมา จะสแกนทำไมเพื่อน
Killing spree.
เฮ้ย ผมรู้
An enemy has been slain.
ผม รู้ เอามาแฟดคอนเดมมามันไม่ได้นะ
Turret plating will soon fall.
น้องคัพเค้กดีตรงที่เอ่อใช้แท็บอะ ใช้แท็บโซนพื้นที่ได้ไง เวลาที่เราจะแบบจะทำอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเช็คอะไรเงี้ย
Shut down.
เปิดเปิดแมปให้ดูหน่อย จะจะซูม มีใคร ไม่ทันเพื่อนนะเปิดแมปช้าไปหน่อย
Enemy killing spree.
เฮ้ย
You have slain an enemy.
หายไปเลย จะสู้กับเวนต้องห้ามยืนใกล้กำแพงค่ะ ถ้าโดนคอนเดมก็คือเท่ากับตาย เดินเดินเข้าไปก็ดี เฮ้ย
An enemy has been slain.
ตัวนี้อะ <laughs> สวย ได้มังกรด้วยใช่ไหม เยี่ยมมาก
An enemy has been slain.
นี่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 
An enemy has been slain.
โอ้ย เอาเอาเอา <laughs> ไอ้
Shut down.
โดนชัตดาวน์ไหวเปล่าอ่ะ เฮ้ย เขาเห็น โป๊ะแตก โป๊ะแตก มาแล้วมาแล้ว ใคร เฮ้ย
An ally has been slain.
คือถ้าหน้าจอไม่สะบัดนะไอ้เวน เอ้ย
Enemy double kill.
หน้าจอสะบัด แล้วแม่งก็ไป target
Rampage. Double kill.
โอ้ย เจดแม่งหล่อเลย ดูดิ เออเจดมันหล่อเลย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
An ally has been slain. You have slain an enemy.
ยิงแรง ขอให้ได้ยิงเถอะ แต่ไม่ได้ยิงแงโดนเล่นก่อน
Godlike.
โอ้เจสแรงมาก
Shut down.
อ้าว <laughs> กำลังพูดอยู่เลย โอ้เจสแรงมาก shutdown
Your team has destroyed
เอาหน่อย อะไรวะ อะไรเนี่ย มัน cancel เหรอ เพื่อนคอเอามาแล้ว <laughs> ไม่เอา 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 เอาคิว
Ace.
ไม่เอา ไม่เอา เอ้ยเอ้ย ไปช่วยเจสก่อน ปุ้ง
Killing spree.
ฟิวฟิว
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ย
Enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
นี่นี่นี่ นี่ โอ้ my god ถอยก่อนถอยก่อน
Your team has destroyed an inhibitor.
เฮ้ยถอยก่อน <laughs> เฮ้ยเอาวีเอาวีหายไปเลยว่ะ
Your team has destroyed a turret.
เจ๊มันเกิดอะไรขนาดนั้น อ้าว โถ
Your team has destroyed a turret.
<laughs> เฮ้ย ทำตัว